งวดนี้เลขอะไรดังครับทุกคน มีเลขดังไหม งวดนี้มีเลขตัวไหนดังไหมครับมีเลขตัวไหนดังพิเศษไหมจ๊ะ สวัสดีคุณน้อยนะครับ คุณวราพรสวัสดีครับสวัสดีครับ มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มได้เลยนะครับ งวดนี้ทุกคนคิดว่าเลขตัวไหนดังครับ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาล ชอบแปดห้าแปดหกแปดเก้านะครับ ขอบคุณค่ะได้สองน้อย รับเบิดหรือบ่พี่น้อง สงสัยสิรับเบิดแล้วนะครับ สงสัยจะหลับหมดแล้วนะครับอ่ะตัวเปิดรัฐบาลจ้ะ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับงวดสิบหกมีนา ให้แล้วค่ะเก้าอี้นะครับอ่าคุณคุณแม่บุญเรียนนะครับแปดห้าห้าเก้านะครับ แปดเก้าใช่ไหม อืม ให้เก้าอี้แล้วค่ะสาม สามสิบห้าสันได้ว่า รัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาล เลขดังอ่ะทุกคนเลขเลขดังบางบางตัวบางคู่นะครับมันดัง มันดังอ่าเฉพาะจังหวัดด้วยนะครับดังเฉพาะบางเขต นะครับตัวเปิดรัฐบาลสิบหกมีนาสองห้าหกห้า ตัวแรกนะจ๊ะ ตัวเปิดรัฐบาล งวดสิบหกมีนาสองห้าหกห้านะครับคิดถึงอาจารย์เต้ย ครับผมอ่าคุณจิราภานะครับโอ้คุณจิราพรนะครับ คิดหอดทุกคนคือกันนะครับ <laughs> ครับผมมันก็อ่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วจ้ะทุกคน เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับไม่มีใครแบบ อันนี้นะบ่มีไผฮูใด นะครับเว้นแต่เราจะโฟกัสที่เรื่องไหนนะครับนะก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้มันก็ ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเข้าหนักอยู่นะเข้าหนักมาเจ็ดงวดติดนะครับสำหรับรัฐบาลเนาะ เออ พิตวานะครับหลังจากปีใหม่มานี่พี่น้องเอ้ยนะครับนะแรกๆก็ลูดลูดแตกอยู่นะครับลูดแตกลูดเข่าอยู่ นะครับโดนไปพี่น้องนะครับโดนไปนะเพิ่งจะหลุดงวดเมื่อกี้แหละนะครับเนาะ นะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว นะครับนะใครที่จะตามเนี่ยอ่ะตัวตัวแรกนะครับตัวแรกเป็นเลขเก้าทุกคนชอบเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะ พิมพ์ขึ้นมานะครับไม่มีถูกไม่มีผิดจ้ะ ใครชอบเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะผมเปิดอ่ะเปิดเปิดหัวให้แล้ว เปิดหัวให้แล้วนะครับนะตัวแรกตัวด้านหน้าเป็นเลขเก้าครับใครชอบเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะ ชอบเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยครับหากท่านใดสนใจต้องการแนวทางสายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่าง เข้ากลุ่มรับแนวทางได้เลยนะ ใครสนใจนะครับรับแนวทางสายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่าง รับแนวทางฟรีนะครับ ตัวเปิดรัฐบาลเลยครับ เลขอะไรทุกคนชอบเลขอะไรอาจเติมเติมเลขตัวหลังให้ผมหน่อย ทุกคนเติมเลขตัวหลังให้ผมหน่อย เติมเลขตัวหลังให้ผมหน่อยครับ ทุกคนเติมเลขตัวหลังให้ผมหน่อยตัวเปิดรัฐบาลเลขอะไรครับ อ่าใกล้เคียงครับผมเก้าห้าเก้าสองเก้าสามใกล้เคียงครับ โอ้คนพิมพ์เก้าหามาหลายเลย เก้าห้าเลขดังเหรอทุกคนเกือบบ่ทันนะครับ <laughs> ครับผมนะทันครับคุณแม่นะต่อให้คุณแม่มาท้ายๆผมก็ให้เหมือนเดิมนะคุณแม่ นะครับใครไม่ทันเนี่ย ก็มีบางท่านนะครับพิมพ์ถูกนะครับ เก้าหาจะได้ป่ะ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับสิบหกมีนาสองห้าหกห้า ตามนี้นะครับ ตัวเปิดรัฐบาล ตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาล งวดสิบหกมีนาสองห้าหกห้านะครับตามนี้เลย นะ มีไผ่มากบอ มีใครชอบไหมเอ่ย สิบหกมีนาสองห้าหกห้านะครับใครชอบพิมพ์ขึ้นมาได้นะ อ่าใครชอบพิมพ์ขึ้นมาได้ครับ แต่ตอนนี้ผมยังสงสัยอยู่เลขเก้าห้าเลขดังเหรอ เพราะว่าเห็นคนพิมพ์ขึ้นมาเยอะพิมพ์ขึ้นมา คือคือคือตอนนั้นอ่ะก่อนหน้านี้เห็นคนพิมพ์ขึ้นมาเปื้อเดียวนะประมาณห้าหกคนนะเลขเก้าห้าผมก็เลยถามว่ามันอ่าเลขเก้าห้าดังเหรอทุกคน แล้วเก้าหกล่ะดังไหม <laughs> เก้าหกเป็นดังบ่นะครับนะบ่อยากให้มันดังดอกมันหาซื้อยากเนาะ แต่ถ้าใกล้ถึงวันนะครับมันก็ไม่แน่นะเพราะว่าเลขทุกตัวเลขทุกตัว เอาง่ายๆเลขเก้านี้คือแบบหาซื้อยากทุกงวดอยู่แล้วนะครับทุกงวดหาซื้อยาก อ่าเอาเอาที่ชอบนะทุกคน นะเอาที่ชอบนะครับเอาที่ชอบเลยนะครับเก้าหกชอบไหม นะครับอ่าอย่าถามผมเด้อถามผมผมมักเด้อ <laughs> นะเออมักเมิดครับผมนะ เก้าหกเล่นได้นะครับตัวเปิดรัฐบาลงวดนี้นะครับก็พยายามนะครับพยายามเอา เลขที่มันจะดังนะครับหรือเลข เลขที่ เลขที่มันจะดังแล้วก็เลขที่แบบ คล้ายๆแบบ ชั่วๆนั่นแหละนะครับขัดมาให้พ่อแม่พี่น้องก่อน ตามทุกงวดขาไม่มาเลยนะครับเก้าหก มันอาจจะมางวดนี้นะคุณขวัญจิต <laughs> นับหนึ่งพอถาเด้อพี่น้องปิดแนวทางครับนับหนึ่งนับสองนับสามใครสนใจนะครับรับแนวทางฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างนะนับสี่ นับห้านะครับ เลขชอบครับคือมันมันเป็นเลขมันเป็นเลขที่ค่อนข้างใช้งบน้อยอยู่นะเลขเก้าหกนะครับเพราะว่ากลับยังไงมันก็ได้ได้ได้แค่เก้าหกหกเก้าอ่ะทุกคน เนาะ มันเป็นเลขที่ กลับยังไงก็ได้ตัวเดิม นะครับเออเล่นเล่นง่ายดีอยู่นะครับเก้าหกหกเก้าเอาเป็นว่าใครชอบอ่าสามารถติดตามได้นะครับสามารถตามแนวทางได้ เนาะ